ขอสวัสดีท่านที่รับชมทุกท่านครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยครับที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับ ADMIN TOP เหมือนเดิมมีรถสวยๆนำมาเสนอนะฮะ
บอกว่าวันนี้แดดไม่แรงนะ
วันนี้แดดไม่แรงไม่เป็นไรเดี๋ยว
ทีมงานเก็บร่มเลย
ทีมงานเห็นลงเลยเดี๋ยว โอเค นะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะมีรถสวยๆนะครับ มีรถ3คันสวยๆนำมาโปรโมชั่นพิเศษครับใครที่อยากได้คันแรกนะฮะเดี๋ยวขอเอาออกก่อนนะฮะโอ้ เครื่องเหลือเกินนะฮะ แล้วก็คันแรกครับคันนี้จะเป็น All New Mitsubishi Triton ราคา 719,000 บาทตัวนี้เป็นตัว GT Premium เกียร์ธรรมดาครับขับเคลื่อน2ล้อนะฮะตรงนี้ดูสวยงามลงตัวครับ แล้วก็คันต่อไปคันที่2ครับ Toyota Hilux Revo ฮะคันนี้ดูสวยงามลงตัวหล่อดุเท่นะฮะดูแล้วแบบเข้มข้นคือเท่ดุนะฮะตรงนี้ สวยมากเป็นคันที่2นะฮะ คันสุดท้ายวันนี้ครับขอเป็นตัวนี้เลย Z Edition ปี 2021 ฮะคันนี้วิ่งแค่หลักพันกิโลเท่านั้นเองนะฮะใครที่อยากเป็นเจ้าของวันนี้3คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์หลักแล้วหลุด แล้วก็ชมแรกนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยครับคันนี้ 719,000 บาทนะฮะออกมาใหม่ๆราคาล้านอัพฮะวันนี้ขายแค่ 700,000 เฮียป๋องใจดีมากนะฮะจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดูที่ด้านหน้าเลยนะฮะตรงนี้ จังหน้าโครเมียมครับไฟตัดหมอกเป็น LED ให้เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำตัดกันกับสีเทานะฮะสัญลักษณ์มิตซูใหญ่ขึ้นแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะมองดูแล้วมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น นะฮะดูสวยงามลงตัวมากเลยครับคันนี้ขอฝากเป็น หนึ่งคันที่พิเศษมากๆมาดูซุ้มล้อครับดูซุ้มล้อ มาแบบ9นิ้วนะฮะรองรับล้อแม็กขอบ22นิ้วเลยนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ป้าจีนนะฮะบนธรรมดาตัวพี่น้องนะฮะได้ขั้นนี้ไปเนี่ยโอ้โหดีใจแห้งครับพี่น้องครับนะฮะ ดูรอบคันคันแรกเลยนะฮะ คันนี้คันที่เป็นเจ้าของนะฮะ719,000 บาทเท่านั้นเมนมาที่ด้านล่างได้เลยฮะเดี๋ยวไอ้มินบอยติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนนะฮะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ติดต่อเร็วมากเลยไอ้มินบอยนะฮะ เวลาเมียโทรหาไม่เคยเลยนะฮะไม่รับสายเลยนะว่ากันไป คันต่อไปครับผม Toyota Hilux Revo คันนี้นะฮะเป็นตัว4ประตูเกียร์ออโต้ครับสาวๆหนุ่มๆสาวขับได้สบายนะฮะเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ไม่ต้องไปเหยียบอะไรให้มันมากมายฮะแล้วก็ไม่มีกลไกที่แบบยาก นะฮะสวยมากกระจังหน้าอะไรต่างๆคันนี้ดูสวยงามลงตัวมากไฟหน้าอะไรต่างๆไม่มีเหลืองนะฮะไม่ได้ขัดนะฮะแต่ว่าเราคัดรถมาแล้วต้องเป็นแบบนี้ครับกระจังหน้าอะไรต่างๆสีดำโครเมียมมีไฟตัดหมอกให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะฮะหรือว่าแบบ BILED ดูสวยงามมากครับคันนี้ผ่อนสบายๆฮะผ่อนสบายๆบอกไว้ก่อนใครที่อยากได้เครดิตดีก็ดาวแค่999 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ Toyota Hilux Revo ครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมพามาดูคันสุดท้ายนะฮะคันสุดท้ายครับใครที่อยากเป็นเจ้าของขอให้มาหาเราที่นี่ที่เดียวปี 2021 แล้วก็มีคันเดียวด้วยนะฮะตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่สุดเลย New Toyota Hilux Revo ฮะมาแบบนี้ครับตัว Z Edition ตัวนี้จะมาแบบไฟหน้าดูสวยงามมากเลยนะฮะตรงนี้อันนี้เอาไว้เสริมใส่ไฟตัดหมอกนะฮะสีดำก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกดูเงาสวยงามลงตัว ฮะภายในภายนอกอะไรต่างๆครับตรงนี้ เราก็มาดูด้านข้างนิดนึงนะฮะมาดูด้านข้างนิดนึงเขาจะมีล้อแม็กสภาพเดิมจากโรงงานตรงนี้นะฮะถึงแม้จะเป็นตัวต่ำแต่ว่าเขาก็ให้ซุ้มล้อมาเผื่อคนที่จะเอาไปยกสูงอะไรต่างๆเนี่ย เอาไปยกได้เลยนะคันนี้ 1.2 เอ้ยไม่ใช่ 1.2 2.4 ลิตรนะฮะ 585,000 บาทเท่านั้น 585,000 บาทเท่านั้นนะใครที่อยากเป็นเจ้าของจัดให้ก็เป็นพี่น้องครับนะฮะโอ้ยนะงามแห้งครับ เดี๋ยวนี้ดูด้านในนะผมอยากให้ดูด้านในมากเลยนะครับอยากให้ดูด้านในมากว่าภายในใหม่มาก ให้น้องเข้ามาดูเลยฮะน้องฮะ เดี๋ยวให้น้องเข้าไปดูแล้วครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามียังไงกันบ้างฮะเดี๋ยวตอนนี้ไอมินบอยเปิดประตูไปก่อนนะฮะ ตัว Z Edition คันนี้ฮะพวงมาลัยจะมาแบบ Multi Function นะฮะตรงนี้หน้าปัดก็จะมาแบบ LED แล้วก็หน้าจอที่ให้มาคันนี้สุดยอดนะฮะแบบสัมผัสเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยบริธรรมดากันยังวานี่แหละนะฮะหน้าจอมาแบบ 10 นิ้วรองรับบลูทูธ iOS Android แล้วก็ใครที่มี Wi-Fi เล่น YouTube ได้ด้วย ตรงนี้นะฮะมีให้เลยเกียร์ธรรมดาหัวเกียร์หุ้มหนังแท้เบาะภายในดูสวยงามลงตัวนะฮะ โอ้โหภายในดูสดใสใหม่ แกะกล่องเลยครับคันนี้ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะฮะคันนี้วิ่งแค่หลักพันกิโลครับ Z Edition ครับผม แล้วก็คันต่อไปครับผมพามาดูภายในของคันที่2นะฮะตัวนี้ Toyota Hilux Revo คันนี้ดูสวยงามลงตัวเท่ดุดันเครดิตดีดาว999 บาทเลยฮะดาว999 บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับจัดให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้มันจะรถแข่งงามกันยังว่าตัวนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมพามาดูภายในก่อน เดี๋ยวดูภายในของ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction มากับเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตด้วยหรือว่าโหมดตัว S สับเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะฮะเกียร์ออโต้ก็ได้ นะฮะหน้าปัดมาแบบ MID Multi Information Display อะไรประมาณนี้นะฮะพร้อมทั้งหน้าจอมาแบบ 10 นิ้วแบบสัมผัสด้วยมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 4 จุดนะฮะนั่งได้สบายภายในโล่งกว้างภายนอกภายในอะไรต่างๆดูครบครันดูมีเสน่ห์ดูมุมมองแล้วแบบผมให้ที่หนึ่งเลย Toyota Hilux Revo นะฮะเรื่องช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรต่างๆแน่นสุดยอดครับคันนี้จัดไปอีกหนึ่งคัน แล้วก็คันสุดท้ายครับคันนี้คุณห้ามพลาดออกมาใหม่ๆราคาล้านกว่าผมบอกไว้เลยล้าน up ฮะแต่ว่าวันนี้ขายแค่ 719,000 บาทประหยัดไปเกือบ 400,000 ครับวันนี้ All New Mitsubishi Triton Double Cab 2.4 GT Premium Plus นะฮะตัวนี้ Two Wheel Drive นะฮะขับเคลื่อน 2 ล้อครับ เดี๋ยวให้ดูภายในเลย เดี๋ยวตอนนี้ให้มาดูภายในของเจ้าตัวคันนี้เป็นแบบพิเศษพิเศษนะเรียกว่าวัยรุ่นคันที่ชอบชื่นชอบเกียร์ธรรมดาขับแบบ ฟูดฟาสได้เลยฮะพวงมาลัยให้ดูก่อนเลยครับ มาจากปาเจโร่เลยรุ่นพี่ใหญ่เลยนะฮะพวงมาลัยสวยมากนะฮะวางสายรับสายโทรศัพท์ได้โทรหาอะไรก็ได้นะตรงนี้นั่งเป็นครอบครัวโทรหาแล้วก็ได้ยกเว้นโทรหากิ๊กนะฮะอันนั้นไม่ได้เลยนะฮะ หน้าปัดครับเป็นหน้าปัดแบบ LED นะฮะพวงมาลัยเป็น 5 ก้านทรงสปอร์ตครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะฮะเกียร์ธรรมดาหน้าจอมาแบบ 7 นิ้วมี navigator ได้ด้วยนะฮะตรงนี้ระบบแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะฮะปรับอุณหภูมิได้แบบแยกอิสระซ้ายขวานะฮะตรงนี้ แอร์แบ็กมาให้อีก 4 ใบ ขับสะดวกสบายเบาะหนังนะฮะด้านคนขับเป็นเบาะไฟฟ้ามีปุ่ม Start and Stop ด้วยนะมีระบบกันลื่นไถลด้วยนะฮะมีให้ครบสูตรเลยนะฮะตรงนี้อ่ะใครที่อยากได้คันนี้ 719,000 บาทครับผม แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างฮะรถ 3 คันที่นำมาจัดโปรโมชั่นในวันนี้นะฮะขอฝากไว้ด้วยครับผมบริษัทประเสริฐผล รุ่งเรืองสุรครเฮียใหญ่ใจดีเฮียสำริดคำไพบูลย์แล้วก็ซอแอนเป็นผู้บริหารงาน ADMIN TOP รับหน้าที่ดำเนินรายการนะฮะเรียกว่าเป็นคนหล่อที่สุดเลยในประเสริฐผลนะฮะคนหล่อที่สุดเลยในประเสริฐผลนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะเป็นรุ่นไหนนั้นอย่าลืมกดติดตามที่เพจของเราครับประเสริฐผลรถสวยนะฮะแล้วก็เป็น Facebook รถมือสองสกลนครนะฮะอันนี้ขอฝากไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ